สวัสดีครับ ผมจักรพงศ์วิหาระครับ วันนี้เรามารู้จักในเรื่องราวของการสร้างรายได้โดยแผนรายได้ของบริษัท PSK 2005 นะครับ 9 ช่องทางนะครับ สิ่งแรกครับที่เราต้องรู้ก่อนในเรื่องราวของรายได้นะครับ ที่มาของรายได้นะหลายๆคนเนี่ยอาจจะไปเคยเจอนะครับ บางครั้งไม่แน่ใจว่าธุรกิจเนี่ยนะครับเป็นแชร์ลูกโซ่ไหมครับ มาดูครับกระบวนการเป็นอย่างไรนะวันนี้สินค้านะในท้องตลาดทั่วไปนะสมมุติว่าราคาเต็มคือ 100 บาทหรือ 100% นะเราอยู่ในฐานะคืออะไรครับผู้บริโภคครับผู้บริโภคมีหน้าที่ทำอะไรครับทำการซื้อนะซื้ออย่างตลอดเวลาครับซื้อต่อเนื่องซื้อทุกๆ ครั้งนะไม่ว่าจะซื้อที่ไหนก็ตามครับเราจ่าย 100% เสมอครับ กระบวนการเป็นอย่างไรครับผ่านผู้ผลิตมาต้นทุนและกำไรบริษัทก็คือ 40% จากสินค้า 1 ชิ้นนะครับผ่านโฆษณาครับกว่าเราจะได้รู้จักถึง 30% ครับค้าส่งอีก 20 ค้าปลีกอีก 10 ครับถึงเราคือผู้ใช้คือ 100% ครับ PSK ง่ายๆครับ PSK ก็ทำหน้าที่อะไรครับเป็นผู้ผลิตเช่นเดียวกันครับเมื่อผลิตสินค้าขึ้นมาใน1ชิ้นเนี่ยนะครับใน 100% เนี่ย PSK บอกว่าต้นทุนกำไรบริษัทเนี่ย 40% เช่นเดียวกันครับที่เหลือนะครับใครก็ตามที่ขยายตลาดให้กับ PSK นะครับคุณก็จะมีโอกาสนะครับรับค่าการตลาดสูงสุดคือ 60% ครับโดยคุณต้องมีตำแหน่งตั้งแต่ Bronze Silver Gold Diamond หรือ Super Diamond ครับโดยในรูปแบบการตลาดแบบ Binary นะครับ2สายงานนะครับถามว่าวันนี้เป็นอย่างไรนะครับแน่นอนครับบริษัท PSK เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับสินค้านะฮะอุปโภคบริโภคที่เปิดโอกาสนะครับให้เราทุกคนเข้ามาร่วมซื้อนะครับซื้อได้ส่วนลดครับขายได้กำไรครับขยายผู้บริโภคครับได้มีโอกาสครับในการทำการตลาดโดย ก็เรียกว่ามวลรวมนั่นคือ 100% ครับโดยต้นทุนกำไรบริษัทเนี่ย 40% ฮะค่าการตลาดให้อีก 60% สำหรับผู้ที่ขยายตลาดให้กับบริษัทนะครับแน่นอนครับบริษัท PSK เริ่มต้นง่ายๆครับเป็นหุ้นส่วนนะครับฟรีนะครับ ทุกท่านเป็นหุ้นส่วนฟรีนะครับเพียงซื้อสินค้านะอะไรก็ได้ครับ1ชิ้นครับคุณก็จะเป็น member นะครับเมื่อ member คุณจะมีโอกาสอะไรครับรับส่วนลดครับ25 ถึง 50 เซนจากราคาป้ายครับสิ่งที่คุณต้องใช้คือสำเนาบัตรประชาชนบัญชีธนาคารนะครับอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับของทุกท่านเองนะครับแน่นอนครับคุณก็จะมีรหัสนะครับ6ตัวนะครับตามท้ายด้วย TS ถ้าเป็นประเทศไทยครับคุณจะมีรหัสผ่านอยู่เป็น4ตัวท้ายบัตรประชาชนนะสามารถเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขได้คุณสามารถเริ่มดำเนินธุรกิจได้คือสามารถเริ่มนะครับที่จะรู้จักผู้คนนะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยนะครับประเทศกัมพูชาประเทศลาวประเทศพม่านะครับและประเทศเวียดนามใน5ประเทศนี้ครับจากการสมัครของคุณเพียงแค่ครั้งเดียวครับ1คนสามารถสมัครได้เพียง3รหัสเท่านั้นนะครับ มาดูต่อครับซื้อสะสมตำแหน่งบอกต่อนะครับสร้างรายได้นะเป็นอย่างไรครับแน่นอนครับสามารถซื้อสะสมหรือ top up ในส่วนต่างหรือเพิ่มในส่วนต่างในการขึ้นตำแหน่งได้ครับตามตัวอย่างครับเมื่อคุณเป็นตำแหน่งแรกนะครับ member ครับคุณสมัครเข้ามาคะแนนตั้งแต่0จนถึง99คะแนนจากการซื้อสินค้าครับคุณมีโอกาสอย่างเดียวคือส่วนลดนะหรือโอกาสนำไปขายคือ 25-50% ครับตำแหน่งที่1ครับเมื่อคุณสะสมครบตั้งแต่100คะแนนเป็นต้นไปตำแหน่งบรอนซ์ครับอาจจะซื้ออะไรครับไมซูแพนไปขวดหนึ่งลักษณะนี้เอาไปใช้นะครับมาดูต่อครับถ้าสะสมครบอะไรครับ500คะแนนหรือซื้อครั้งเดียว500คะแนนครับขึ้นตำแหน่ง Silver ครับ สะสมครบ 1,000 คะแนนหรือซื้อครั้งเดียวเป็นตำแหน่ง Gold นะครับ ก็ สามารถขึ้นตำแหน่ง Gold ได้นะครับมาดูต่อครับสะสมครบ 3,000 คะแนนหรือ นะครับซื้อครั้งเดียวครบ 3,000 คะแนนครับ ก็คือขึ้น Diamond ครับมาดูต่อครับ สะสมครบ 5,000 คะแนนหรือซื้อครั้งเดียวนะครับเป็น ตำแหน่ง Super Diamond คือ 5,000 คะแนนครับคุณก็จะมีโอกาสขึ้นตำแหน่ง Super Diamond ครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นโอกาสในการรับรายได้ที่ดีที่สุดในส่วนของบริษัท PSK ครับ แต่ละตำแหน่งก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นที่แตกต่างกันนะมาดูต่อครับว่าเป็นอย่างไรครับแน่นอนบริษัทมีแผนรายได้ทั้งหมด9ช่องทางครับช่องทางที่1คือส่วนลดหรือกำไรขายปลีกแน่นอนคุณสมัครเข้ามาทันทีคุณได้ทันทีครับข้อที่2ครับโบนัสค่าแนะนำครับ7ชั้น สูงถึง 150% ข้อที่3ครับบริหารทีม 25-50% ครับโดยคุณต้องมีตำแหน่งตั้งแต่อะไรครับ Bronze Silver Gold Diamond หรือ Super Diamond ครับมาดูต่อข้อที่4นะครับ Matching 5 ชั้นสูงถึง 70% แบบเราครับช่องทางที่5ครับ Uni Level 20 ชั้นลึก 25-100% แบบรับครับ ใน2ข้อนี้ครับก็จะเป็นหลักๆคือคุณต้องมีการซื้อรักษายอดนะครับวันนี้บริษัทก็ไม่ได้บังคับในเรื่องราวตรงนี้นะครับมาดูต่อครับข้อที่6ครับโบนัสเชิดชูเกียรตินะครับเข็มบวกสูตร one time bonus ครับตั้งแต่ Super Diamond นะต้องเป็นตำแหน่งตั้งแต่ Super Diamond ก่อนนะครับถึงจะมีโอกาสนะครับมาดูต่อครับข้อที่7ครับ All Sale นะครับ 5% จากยอดขายทั่วโลกข้อที่8ท่องเที่ยวฟรีรอบโลกครับตั้งแต่ Star Diamond ขึ้นไปนะครับมาดูต่อครับข้อที่9ครับบริหาร center 5-15% ครับ ซื้อ ในบิลเดียวนะครับก็คือเปิดเป็นซื้อ point เข้าบริษัทนะครับก็คือ 100,000 บาท 500,000 บาทหรือ1 ล้านบาทนะมาดูต่อครับเป็นข้อๆกันครับข้อที่1ครับส่วนลดหรือกำไรขายปลีกแน่นอนครับคุณเริ่มต้นเข้ามาในธุรกิจของ PSK ครับ ตัวอย่างครับไมซูแพนขวดเนี้ยนะราคาข้างขวดอยู่ที่ 1,750 บาทครับเราเบิกซื้อได้ราคา 980 บาทครับส่วนลดทันทีนะครับหรือกำไรนะครับทันทีสำหรับคนนำไปขายครับ770 บาทครับแน่นอนครับเรื่องราวตรงนี้ครับคุณก็สามารถเรียกว่าซื้อมาขายไปนะครับซื้อได้ส่วนลดขายได้กำไรแน่นอนครับสินค้า1ชิ้นก็จะมีคะแนนนะเป็นตัวกำหนดคะแนนทำอะไรครับคะแนนจะนำมาคำนวณในการขึ้นตำแหน่งของคุณหรือนำไปคำนวณในการสร้างรายได้นะครับให้กับคุณครับ เอามาดูต่อครับแผนรายได้นะครับข้อที่2จนถึงข้อที่3นะ2ข้อนี้นะครับจะเป็นแผนที่คุณไม่จำเป็นต้องรักษายอดหรือในการซื้อซ้ำในรายเดือนครับตามตัวอย่างครับเมื่อตัวคุณครับ แน่นอนคุณสมัครเข้ามาคุณจะเป็นตัวสีน้ำเงินนะเป็นรูปคนนะสีน้ำเงินเห็นไหมครับ ตามหน้าจอนะครับเอามาดูต่อครับ ผู้มีรหัสครับรับค่าการตลาดแน่นอนโอกาสในการรับค่าการตลาดสูงสุดถึง 60% นะเป็นอย่างไรครับก็ต้องมีตำแหน่งใช่ไหมครับตั้งแต่ Bronze Silver Gold Diamond หรือ Super Diamond ครับโดยค่าเฉลี่ยครับ1คะแนนเท่ากับนะครับประมาณ10 บาทนะครับโดยหลักๆนะครับมาดูต่อครับวันนี้ธุรกิจของเราเป็นอะไรครับเป็น binary นะครับเป็น2สายงานแน่นอนครับ โบนัสข้อที่2คือโบนัสแนะนำนะครับ100ถึง 150% สูงสุดคือ7ชั้นครับวันนี้ตามตัวอย่างครับ ถ้าตัวเรานะเป็นตำแหน่งอะไรครับตำแหน่งบรอนซ์นะฮะคุณมีโอกาสรับค่าแนะนำคือ1ชั้นคือชั้นที่1คือ 100% ครับถ้าเป็น silver ครับชั้นที่1ได้100นะครับชั้นที่2 20ครับถ้าเป็นตำแหน่ง Gold ครับชั้นที่1ได้100ชั้นที่2ได้20ชั้นที่3ได้10ชั้นที่4ได้5ครับแล้วถ้าเป็นตำแหน่ง diamond ล่ะครับชั้นที่1ได้100นะครับชั้นที่2ได้20ชั้นที่3ได้5ชั้นที่4ได้5ชั้นที่5ได้5ครับสูงสุดตัวคุณครับเมื่อเป็น super diamond ครับชั้นที่1ได้100ชั้นที่2ได้20ชั้นที่3ได้5ชั้นที่4จนถึงชั้นที่7เนี่ยได้ชั้นละ 5% ครับสูงสุดก็คือ 150% เนี่ยแน่นอนครับวันนี้ตามตัวอย่าง ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็มองว่าโอ้โหมันเป็นโอกาสทางธุรกิจของเราครับเราก็ตัดสินใจเป็นอะไรครับเป็นตำแหน่ง super diamond เลยครับถามว่า super diamond ดียังไงครับค่าแนะนำที่สูงสุดถึง7ชั้นครับตามตัวอย่างครับแน่นอนครับธุรกิจเราเป็น binary ครับ แนะนำเรียกว่าวางซ้ายวางขวาครับเมื่อคุณตัวคนแรกนะครับคุณแนะนำ A มานะครับ A ตัดสินใจครับ ร่วมธุรกิจกับเราครับซื้อสินค้ามา500คะแนนเป็นตำแหน่ง silver ครับเรามีโอกาสรับได้คือในการแนะนำตรงคือในชั้นที่1ครับคือ500บาทครับรู้ต่อครับแนะนำอะไรครับแนะนำ B นะครับแนะนำ B B ตัดสินใจมาเป็นตำแหน่ง super diamond เช่นเดียวกันครับรู้ต่อครับแล้วอะไรครับ B นะครับเราจะได้รับรายได้ที่เกิดขึ้นคือ 100% ของ 5,000 ก็คือ 5,000 บาทเห็นไหมครับตามตัวอย่างนะครับรู้ต่อครับแน่นอนครับคนที่3ล่ะนะครับธุรกิจของเราเป็น binary ครับ2สายงานครับสามารถติดตัวได้เพียงแค่2คนครับที่เหลือทำอย่างไรครับ ก็ต้องนำไปต่อไปฝั่งซ้ายก็ได้หรือฝั่งขวาก็ได้นะครับตามตัวอย่างคือเราต่อไปฝั่ง ซ้ายนะครับฝั่ง A นะครับ ฝั่ง A นะครับก็แนะนำ C มานะครับ C ซึ่งค่ามา500คะแนนเช่นเดียวกันครับเราก็ได้รับถือว่าเป็นอะไรครับเราเป็นคนแนะนำตรงแต่เป็นการต่อช่วย A นะครับเป็นการช่วยเหลือในทางสายงานนะครับแสดงว่าวันนี้ C ก็เป็นชั้นที่1ของเราครับเราก็ได้รับเท่าไหร่ครับ500บาทครับรู้ต่อครับ B ก็เข้าใจนะครับมีการแนะนำเกิดขึ้นครับมีคนมาถาม B ว่าอ๋อ B ใช้อะไรดีครับ B ก็บอกว่าโอเคฉันใช้สินค้าดีนะครับฉันใช้สินค้า Smile Super Pan ดีเนี่ยก็แนะนำเลยครับแนะนำ D มานะครับ D ซื้อสินค้ามา500คะแนนเช่นเดียวกันครับแต่ถือว่าอะไรครับ D เป็นชั้นที่2ของเรานะครับเพราะอะไรครับเพราะ B เนี่ยเป็นชั้นที่1 B เป็นคนแนะนำมานั่นหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชั้นนี้ครับเราจะมีโอกาสรับด้วยเท่าไหร่ครับ 20% ครับแต่ไม่ได้เกิดจากอะไรครับไม่ได้เกิดจากเราคนแนะนำตรงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันจะมหาศาลมากๆถามว่ามันเป็นอย่างไรครับแน่นอนครับถ้าวันนี้ครับดี มีการขยายต่อออกไปอีกชั้นหนึ่งนะเพราะดีเป็นชั้นที่2เนี่ยถ้าดีไปแนะนำต่อในชั้นที่มาอีกชั้นหนึ่งก็คือถือว่าเป็นชั้นนั่นแหละครับชั้นที่3ของเรา จะส่งผลให้เราเท่าไหร่ครับจะส่งผลให้เรามีรายได้อีก 10% ในชั้นต่อไปแล้วก็ถ้าชั้นที่3แนะนำต่อชั้นที่4เราได้อีก 5% ครับชั้นที่4แนะนำต่อชั้นที่5เราได้ 5% ชั้นที่5แนะนำต่อชั้น6เราได้ 5% ครับชั้นที่6ต่อแนะนำชั้นที่7เราได้ 5% ครับสังเกตไหมครับว่าตั้งแต่ชั้นที่2จนถึงชั้นที่7เนี่ย มันเป็นงานที่ไม่ได้เกิดจากเราเป็นผู้แนะนำครับแต่เกิดจากพลังทวีหรือพลังของเครือข่ายของเราครับในการขยายงานนะดูต่อครับ ตามตัวอย่างครับแน่นอนครับ AC นะครับ ABC นะครับ D ซื้อสินค้ามานะครับเรามีโอกาสรับในส่วนของการแนะนำไปแล้ว 6,100 บาทนะแบบนี้นะ ดูต่อครับแน่นอนครับบริษัทบอกว่าคำนวณให้อีกนะครับเมื่อทำตัวอย่างแล้วคำนวณแบบนี้คำนวณบริหารทีมให้อีกครับ25 ถึง 50ครับคิดอย่างไรครับวันนี้ตามตัวอย่างถ้าตัวคุณนะเป็นตำแหน่งบรอนซ์นะถ้าตัวเองนะเป็นตำแหน่งบรอนซ์เนี่ยบริษัทให้นะครับบริหารทีมนะครับก็คือต้องมีคะแนนข้างซ้ายและข้างขวาที่เท่ากันครับเท่ากันที่เราตามบริษัทคิดให้ 25% นะสูงสุดไม่เกินวันละหมื่นครับถ้าเป็น Silver 30% นะไม่เกินวันละ 20,000 ครับถ้าเป็น Gold ครับ35ไม่เกินวัน 30,000 ครับถ้าเป็น Diamond ครับ 40% ไม่เกินวันละ 40,000 สูงสุดคือ Super Diamond ครับ 50% ครับไม่เกินวันละ 50,000 บาทนะครับมาดูต่อเป็นอย่างไรครับแน่นอนครับ คะแนนฝั่งซ้ายนะครับมาเท่าไหร่ครับ 1,000 ฝั่งขวามา 5,500 คะแนนครับคะแนนเท่ากันที่เท่าไหร่ครับเท่ากันที่ 1,000 ครับโบนัสข้อนี้คำนวณเป็น นะครับคะแนนที่เท่ากันคือเท่ากันที่ 1,000 คูณด้วย 50% ครับเราจะได้รับโบนัสตรงนี้เท่าไหร่ครับ500 บาทใช่ไหมครับดูตามตัวอย่างนะครับเอาดูต่อครับ แน่นอนครับคะแนนนะครับเมื่อถูกหักแล้วนะครับฝั่งที่มีคะแนนมากกว่าก็คงเหลือเท่าไหร่ครับ 4,500 คะแนนก็จะเก็บรอไว้ครับในวันถัดไปในการคำนวณโบนัสให้กับเราใหม่ครับ A ก็เกิดอะไรครับ A เกิดความเข้าใจเกิดขึ้นครับเมื่อใช้ดีเสร็จนะครับเกิดการบอกต่อเกิดความเข้าใจเกิดการขยายเกิดขึ้นก็ไปแนะนำคนมานะครับเมื่อไปแนะนำคนมาแสดงว่าเราก็มีโอกาสรับค่าแนะนำด้วยในส่วนหนึ่งครับ จนนั่นแหละครับจนเกิดองค์กรขึ้นมาเมื่อทุกคนมีการขยายเกิดขึ้นครับ จนฝั่งอะไรครับฝั่งซ้ายนะสมมติฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยมีคะแนนมาเท่าไหร่ครับ500คะแนนเนี่ยมาเท่าไหร่ครับมา200คนนะซื้อสินค้ามา2โลนะ500คะแนนครับฝั่งขวานะครับซื้อสินค้ามาเหมือนกันครับคนละ500คะแนนเช่นเดียวกันครับ300คนครับรวมแล้วฝั่ง A มาเท่าไหร่ครับฝั่งซ้ายนะครับมาเท่าไหร่ครับ 100,000 ครับฝั่งขวามา 150,000 ครับรวมแล้วนะครับแสดงว่าวันนี้โบนัสข้อนี้คำนวณจากคะแนนที่เท่ากันครับก็เอา 100,000 มาคิดให้อีก 50% แสดงว่าโบนัสในวันนี้ เราจะได้รับเท่าไหร่ครับสูงสุด ก็คือ 50,000 บาทนะ ต่อวันเลยนะถ้าเราได้รับทุกวันครับแสดงว่าโบนัสข้อ3ข้อเดียวเนี่ยเรามีโอกาสรับรายได้สูงถึง 1,500,000 บาทเลยครับไม่รวมกับการแนะนำนะในส่วนเรื่องราวของ7ชั้นของแต่ละคนนะครับแสดงว่าวันนี้ตำแหน่ง Super Diamond เนี่ยมีโอกาสทางธุรกิจที่ซ่อนอย่างสูงสุดมากๆเลยนะฮะนี่คือ2ข้อนะครับที่คุณไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องซื้อซ้ำหรือรักษายอดเลยจากโบนัส2ข้อนี้คุณมีโอกาสครับเรียกว่ามาเมื่อไหร่คะแนนมาเมื่อไหร่รับเมื่อนั้นขยายเมื่อไหร่รับเมื่อนั้นได้ทันทีครับรับได้ไม่จำกัดการด้วยครับ มารู้ต่อครับ สังเกตนะครับว่าคะแนนที่เหลือก็จะถูกเก็บรอครับในวันถัดไปนะครับมาดูต่อครับข้อที่4ครับ matching 5ชั้น 70% แบบรับครับโบนัสข้อนี้มีเงื่อนไขว่าวันนี้ครับใครก็ตามที่ต้องการรับรายได้ตั้งแต่ข้อ4นะครับคุณก็ต้องมีการรักษายอด200 PV ครับ หมายความว่านะครับข้อดีของธุรกิจของเราคือโตนะโตข้างเดียวก็ได้ตังค์นะครับวันนี้เกิดคุณนะครับตามตัวอย่างการเติบโตข้างเดียวก็ได้ตังค์แล้วอะไรต่อครับ ตำแหน่งเกียรติยศก็ขึ้นสามารถขึ้นด้วยรายได้จากการเติบโตข้างเดียวก็ได้ครับเอามาดูตารางฝั่งขวานะครับถ้าตัวคุณนะเป็นตำแหน่งบรอนซ์เนี่ยบริษัทจ่ายให้ชั้นที่1คือ 10% นะถ้าเป็น silver ครับชั้นที่1ได้15ชั้นที่2ได้10ครับถ้าเป็น Gold นะถ้าตัวคุณเป็น Gold นะครับตำแหน่งที่1ชั้นที่1ได้20ชั้นที่2 15ชั้นที่3ได้5ครับถ้าเป็นตัวคุณเป็นตำแหน่ง Diamond ครับชั้นที่1ได้5ชั้นที่2ได้20ชั้นที่3ได้5ชั้นที่4ได้5ครับสูงสุดคือวันนี้ตัวคุณเป็นอะไรครับเป็น Super Diamond ครับชั้นที่1คุณจะได้อะไรครับ 30% ชั้นที่2 25ชั้นที่3ได้5 4ได้5ชั้นที่5ได้5ครับแสดงว่าตรงนี้นะครับคุณก็จะมีอะไรครับมีโอกาสก็เรียกว่าความมั่งคั่งจะเป็นของคุณอย่างต่อเนื่องเลยนะเป็นอย่างไรครับสมมติตามตัวอย่าง วันนี้ตัวเราครับรักษายอดไป200 PV ครับแน่นอนคุณก็แนะนำจนเกิด G1 ขึ้นมานะครับ G1 แนะนำ G2 ก็เกิด G2 ขึ้นมา G2 นำต่อ G3 ก็เกิด G3 ขึ้นมาผมสมมุติว่านะครับ1 2 3 G1 G2 G3 ก็เป็นชั้นที่1ชั้นที่2 ที่3เนี่ยนะครับแต่ตามตัวจริงของคุณคือคุณอยู่ Super Diamond คุณรับถึง5ชั้นนะแต่ผมสมมุติให้ดูเพียงแค่3ชั้นนะฮะ มาดูต่อครับเมื่อ3ชั้นเป็นลักษณะนี้ครับ G3 นะครับมีรายได้เกิดนะครับจากการบริหารทีมเท่าไหร่ครับ 50,000 บาทต่อวันครับเราได้ด้วยเท่าไหร่ครับบริษัทจ่ายเราชั้นที่3เป็น 5% นะเราจะได้ด้วยเท่าไหร่ครับ 2,500 บาทครับมาดูต่อครับคะแนนส่งผลต่อในชั้นที่2เหมือนกันครับชั้นที่2ก็เติบโตเหมือนกันครับมีรายได้เกิดขึ้นเหมือนกันครับ การบริหารทีมอยู่ 50,000 บาทเช่นเดียวกันคือสูงสุดต่อวันแล้วนะครับแสดงว่าเราได้ด้วยเท่าไหร่ครับ 25% ก็คือ 12,500 บาทนะครับมาดูต่อครับ คะแนนที่เกิดขึ้นก็จะส่งผลต่อในชั้นที่1ของเราด้วยนะครับเมื่อชั้นที่1ครับมีการเติบโตเช่นเดียวกันมีการบริหารทีมเกิดขึ้นครับเราได้รับด้วยเท่าไหร่ครับเราก็ได้รับนะด้วยเท่าไหร่ครับ5นะครับว่า 50,000 เนี่ยเราได้รับด้วยคือ 30% ครับโบนัสข้อนี้เราได้รับด้วยคือ 15,000 บาทนะครับแสดงว่าวันนี้ครับโบนัส matching จากอะไรครับ G1 G2 G3 นะครับที่มีการบริหารทีมค่าบริหารทีมเกิดขึ้นนะครับ ค่าบริหารทีมเกิดขึ้นนะครับเท่าไหร่อ่ะก็คือเขาได้เราบริหารทีมวันละ 50,000 ครับใน3คนนี้ครับเราได้ด้วยเท่าไหร่ครับ30 25 5นะครับรวมแล้วเราได้เท่าไหร่ครับ 30,000 บาท แสดงว่าเราเติบโตแบบนี้เรามีโอกาสรับเท่าไหร่ครับ 30,000 บาทถ้าเราได้ทุกวันแล้วครับ 30,000 คูณ 30 ครับ 900,000 บาทเลยนะครับถือว่าโบนัสข้อนี้เป็นโบนัสที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับกับรับทุกท่านนะครับ ดูต่อครับแล้วมันยังสามารถอะไรครับ roll up ได้ด้วยครับสมมุตินะ G1 G2 G3 นะไม่รักษายอดบอกว่าฉันรับในส่วนของการแนะนำบริหารทีม2ข้อฉันไม่รักษายอดได้ไหมได้ครับบริษัทไม่ได้บังคับครับแน่นอนครับ บังเอิญนะครับ G4 นะครับก็มีรายได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ G4 มารักษายอดครับ G1 G2 G3 เนี่ยจะถูก roll นะครับเป็นการ roll รวมนะครับ G4 เนี่ยเพื่อในการคำนวณนะถือว่าเป็นการคำนวณในโบนัสในชั้นที่1ให้กับเราครับแสดงว่าตรงนี้เราจะมีโอกาสที่มีรายได้ที่สูงขึ้นนะครับตามนะครับแผนรายได้ของบริษัทนะฮะในเรื่องราวของการ roll up นะครับซึ่งตรงนี้ครับเหมาะสำหรับใครครับคนที่ขยันนะฮะคนที่ทำทีมนะคนที่ทำทีมก็จะมีโอกาสรับได้เป็นส่วนตรงนี้แหละนะฮะ เอาดูต่อครับ เกี่ยวพันครับเมื่อคุณรักษายอดครับโบนัส uni level คือข้อ5ครับ25ถึง5 25ถึง 100% นะครับแบบ roll up ครับเป็นอย่างไรครับแน่นอนครับใครก็ตามที่อยู่ใต้สายงานของคุณทั้งหมดครับ ไม่ว่าใครก็ตามครับบริษัทจ่ายชั้นละ 5% ครับถ้าวันนี้ทุกคุณตำแหน่งบอลนะครับบริษัทจ่ายให้5ชั้นนะครับเป็น silver ให้10ชั้นครับเป็น gold ให้15นะสูงสุดคือตั้งแต่ diamond ขึ้นไปครับให้ทั้งหมดเป็น20ชั้นครับซึ่งตรงนี้ครับใครก็ตามที่ซื้อรักษายอดนะใต้องค์กรของเรานะจะถูกนำมาคำนวณเป็นรายได้อัตโนมัติให้กับเราครับสูงสุดในโบนัสข้อนี้ครับ20ล้านนะครับถ้าเติบโตเต็มที่นะครับ 20,971,520 บาทเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นโบนัสที่ท่านได้เพิ่มนะครับมาดูต่อข้อที่6ครับ เชิดชูเกียรติครับ เข็มบวกสูตรครับ one time bonus ครับเป็นอย่างไรครับมาดูตำแหน่งแรกของเราก่อนนะครับวันนี้ตัวคุณจะขึ้นตำแหน่งเกียรติยศได้ตัวคุณต้องเป็นตำแหน่ง Super Diamond ก่อนเท่านั้นครับตามตัวอย่างครับเมื่อคุณเป็นตำแหน่ง Super Diamond เป็นอย่างไร โดย Half Star นะครับ เราจะขึ้น Half Star เนี่ยต้องทำอย่างไรนะ Half Star เนี่ยแนะนำตรงเท่าไหร่ครับ ซ้าย 2,000 คะแนนขวา 2,000 คะแนนแสดงว่าภายในเท่าไหร่ครับภายใน 2 เดือน ทุนสามารถทำได้ภายใน 2 เดือนนะครับอาจจะแนะนำมาฝั่งละเท่าไหร่ครับฝั่งละ 2,000 เดือนแรกมาฝั่งซ้ายเดือน2มาฝั่งขวาครับครบเงื่อนไขเหมือนกันครับภายใน 2 เดือนนะครับซึ่งตรงนี้ดูตามตัวอย่างครับตัวเราเป็น Super Diamond นะครับตัวเราต้องเป็น Super Diamond ก่อนนะครับ สมมุติแนะนำ Silver มา1คนแนะนำ Diamond มา1คนคือ Diamond 3,000 คะแนนครับ Silver คือเท่าไหร่ครับ500 คะแนนครับ เราก็เข้าใจแล้วว่าทางขวามือเนี่ยเราผ่านแล้วนะฮะดูต่อครับเราก็ไปช่วยฝั่งอะไรครับฝั่งต่อฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือคนแรกซื้อมา500คะแนนครับคนที่2ซื้อมา 1,000 คะแนนเป็นแหน่งโกครับคนที่3ครับซื้อมา500คะแนนครับรวมแล้วเท่าไหร่ครับ 2,000 คะแนนพอดีครับภายใน2เดือนแสดงว่าตัวเราก็จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งเป็นตำแหน่ง Half Star นะครับเตรียมขึ้นในการขึ้นรับเข็มเกียรติยศกับบริษัทเราได้เลยนะครับ เอามาดูต่อครับ แน่นอนครับในเรื่องราวของรายได้นะครับมาดูต่อการขึ้นตำแหน่งในส่วนของอะไรครับ เชิดชูเกียรตินะครับ เชิดชูเกียรตินะครับเข็มบวกสูตรแล้วก็ one time นะครับเมื่อเราเป็น Super Diamond แล้วครับถ้าตัวเรานะครับเป็นตำแหน่ง Star ครับเราจะต้องมีรายได้เกิดขึ้นจากการแนะนำบริหารทีมนะครับอยู่นี้เกิดขึ้นนะครับก็คือ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับ 20,000 บาทขึ้นไปถามว่าวันนี้ครับ เรามีโอกาส 20,000 บาทขึ้นไปนะแต่บริษัทเปิดช่องทางให้2ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งคืออะไรครับ PV ข้างที่น้อยกว่าก็คือคะแนนข้างที่น้อยกว่าเนี่ย 20,000 คะแนนนะครับมาดูต่อครับถ้าเป็น Supervisor รับ 30,000 บาทหรือ 30,000 PV ในข้างที่น้อยกว่าครับถ้าเป็น Manager ครับ 50,000 บาทหรือ PV ข้างอ่อน 50,000 PV ครับถ้าเป็น Manager Director นะครับ 100,000 บาทหรือ PV ข้างอ่อน 100,000 PV แล้วก็เป็น President นะครับ 200,000 บาทหรือ 200,000 PV นะครับถ้าเกิดเป็น Star Diamond ครับ 300,000 บาทหรือ PV ข้างอ่อน 300,000 PV ครับถ้าเป็น Crown Diamond ครับ 500,000 บาทหรือ PV ข้างอ่อน 500,000 PV ครับถ้าเป็น Blue Diamond ล่ะครับ1ล้านบาทหรือ PV ข้างอ่อน1ล้าน PV ครับถ้าเป็น Double Blue ล่ะครับ2ล้านบาทหรือ PV ข้างอ่อน2ล้าน PV ครับมีอยู่2ช่องทางนี้ครับรับเข็มเหมือนกันหมดครับแต่วันนี้ตั้งแต่ President นะครับรับสู่สีดำนะครับกับเงินพิเศษอีกเท่าไหร่ครับอีก 20,000 บาทครับคือ one time นะครับส่วนในเรื่องราวของ Star Diamond ครับเงินพิเศษอีก 30,000 บาทครับรับสู่สีเทานะครับแล้วก็ Crown Diamond ครับสู่สีเงินนะครับเงินอีก 50,000 บาทครับแล้วก็ Blue Diamond นะครับเงิน อีก 100,000 บาทครับสู่สีน้ำตาลทองครับแล้วก็สูงสุดคือ Double Blue Diamond ครับรับสู่สีแดงเลือดนกครับเงินอีก 200,000 บาทแสดงว่าวันนี้ครับคุณขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามครับคุณก็จะมีโอกาสรับรายได้ในเรื่องราวของ One Time Bonus ของคุณได้ทันทีครับแต่เรื่องราวตรงนี้นะครับก็เรียกว่าการรวมรายได้ในรายเดือนนะครับคุณถึงจะมีโอกาสรับในเรื่องราวของ One Time Bonus ได้นะฮะ ดูต่อครับ ก็ที่เป็นตามตัวอย่างครับตามตัวอย่างเราอาจจะแนะนำเองนะครับแนะนำ Super Diamond มา2คนคนละ 5,000 คะแนนนะครับแล้วก็อาจจะแนะนำนะครับแนะนำ Diamond มาฝั่งซ้าย Diamond มาฝั่งขวานะครับผมแล้วฝั่งละ 8,000 ครับคุณก็จะมีโอกาสครบคุณสมบัติขึ้นตำแหน่ง นะครับตำแหน่ง Star โดยอัตโนมัติหรือนะครับคะแนนข้างที่น้อยกว่าครับฝั่งไหนคะแนนน้อยกว่าแล้วมีคะแนนสูงนะครับก็คือคะแนนอยู่ที่ตั้งแต่ 20,000 คะแนนขึ้นไปนะครับคือ 20,000 PV ครับคุณก็จะมีโอกาสขึ้นตำแหน่งได้เช่นเดียวกันครับ ดูต่อครับ ในเรื่องราวตรงนี้นะครับเขาบอกว่าข้อที่7แล้วครับ All Sale นะครับ 5% จากยอด PV ขายทั่วโลกครับวันนี้ PV ขายทั่วโลกเท่าไหร่ก็ตามนะครับบริษัทแบ่งผลกำไรมา 5% ครับสำหรับคนที่เป็น Star Diamond ขึ้นไปมีได้ 100,000 บาทขึ้นไปแล้วก็มีการรักษายอดใช่ไหมครับ โดยค่าเฉลี่ยก็ตำแหน่งนะครับถ้าคุณเป็นตำแหน่ง Star เนี่ยคุณได้1หุ้นนะครับ Star Diamond นะครับถ้าเป็น Crown Diamond ได้2หุ้นถ้าเป็น Blue Diamond ได้3หุ้นถ้าเป็น Double Blue Diamond ได้ทั้งหมดเป็น5หุ้นนะครับแบบนี้เลยนะ ดูต่อครับ ข้อที่8ครับท่องเที่ยวฟรีรอบโลกแบบ VIP เป็นอย่างไรครับวันนี้ใครก็ตามที่ตำแหน่งตั้งแต่ Star Diamond ขึ้นไปแล้วมีรายได้ครับ ในรายเดือนนะครับ ในรายเดือนคือ3เดือนติดต่อกันครับในรอบปีนะครับคุณมีโอกาสท่องเที่ยวฟรีนะครับ 100,000 บาทเนี่ยได้ท่องเที่ยวฟรี2ที่นั่งครับถ้าเป็น 200,000 บาทครับ3เดือนต่อกันได้เป็น4ที่นั่งครับถ้าเป็น 500,000 บาทครับ3เดือนต่อกันได้ท่องเที่ยวฟรีเป็น6ที่นั่งครับถ้าเป็น1ล้านบาทครับได้แล้ว3เดือนต่อกันครับคุณรับท่องเที่ยวก็คือเป็น8ที่นั่งเลยสำหรับการท่องเที่ยวนะครับดูต่อครับข้อที่9ครับบริหาร center 5-15% ครับเป็นอย่างไรครับแน่นอนครับตัวคุณครับสามารถที่จะอะไรครับบางคนมีหน้าร้านนะบางคนก็อยากซื้อบิลหรือบางคนใช้สินค้าถึงอยู่แล้วเราก็มีโอกาสในการที่จะมาเป็นสต็อกนะครับสต็อกคิดในการโอกาสในการรับรายได้เพิ่มนะครับสำหรับการคีย์คะแนนก็คืออยู่ที่ 5% นะของ PV ครับถ้าเป็น mobile แล้วครับ 500,000 บาทหรือ PV ได้รับค่าคีย์อยู่ที่ 10% ของ PV ครับถ้าเป็น center แล้วครับ1ล้านบาทหรือได้รับค่าคีย์อยู่ที่ 15% นะของการคีย์หรือของ PV นะครับ ตรงนี้ครับมาดูต่อครับรอบการจ่ายครับวันที่1จนถึงวันที่5วันที่10เข้าวันที่12ครับแล้วก็6ถึง10เข้า17 11ถึง15เข้า22ครับ16ถึง3 16ถึง20ครับเข้า27แล้วก็21ถึง25เข้าวันที่2ก็26ถึง30เข้าวันที่7ครับทั้งนี้ทั้งนั้นมีการหักภาษีณที่จ่าย 5% และก็ค่าโอนนะครับ30 บาทตรงนี้นะครับสำหรับใครก็ตามที่ต้องการรับรายได้ต่อเนื่องทุกๆวันนะครับก็สามารถนะครับเรียนรู้เรื่องราวของระบบ e-cash ได้นะครับเรื่องราวของการ โอนนะครับ โอน e-cash ครับจ่ายแทนการซื้อสินค้าครับเราก็สามารถที่จะมีโอกาสในการเก็บเงินสดในรายวันได้เลยนะฮะมาดูต่อครับ แน่นอนครับ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ ตรงนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของรายได้นะทั้งหมด9ช่องทางของกับบริษัท PK นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้หลักๆนะครับถามว่าวันนี้ครับแน่นอนครับในเรื่องราวของรายได้ถือว่ามันเป็นเหตุผลที่จะสามารถทำให้ทุกเราทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในธุรกิจเนี่ยแบบง่ายๆครับแต่สำหรับเรื่องราวของระบบธุรกิจครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใน EP ถัดไปนะครับซึ่งวันนี้ครับสำหรับผมจักรพงศ์วิหาระสวัสดีครับ